Self Esteem มันแปลว่าความภูมิใจในตัวเอง หรือความรักในตัวเองนั่นแหละ จริง ๆ แล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ เวลาคุณเห็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนเห็นคนบางคนที่แบบเขาทำไมเขา cool จังเลย จริง ๆ ผมจะบอกว่าคนที่คุณเห็นแล้วว่าเขาเป็นคน cool ๆนั่นเขามีระดับ self esteem ในตัวเองที่สูงปรี๊ดคนที่มี self esteem ในตัวเองนะถามว่าจริง ๆ แล้วเขาต้องการความภูมิใจจากผู้อื่นไหมต่อให้คนมายกย่องเขามากมาย คิดว่าเขาจะมีความสุขกับการที่คนมายกย่องเขาไหมจริงๆเขาไม่ได้ต้องการหรอกเพราะว่าจริง ๆ เขายกย่องตัวเองอยู่แล้ว คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนที่มี self esteem เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาหลงตัวเอง แต่เขารู้ว่าคุณค่าตัวเองคืออะไร คือถ้าเกิดคุณไม่เคยมีมัน ผมอยากแนะนำว่าคุณควรจะโฟกัสกับการมีมัน ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มีมันเลย ตอนนี้คุณอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไงถึงอยากจะมีมัน จริง ๆ คุณเริ่มมองตัวเองสิว่าจริง ๆ เรามีข้อดีอะไรบ้าง ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าเราไม่รู้ว่าเรามีข้อดีอะไร แต่เรารู้ว่าข้อเสียเราเยอะมากมาย ผมอยากจะบอกความจริงอีกอย่างหนึ่งว่าจริง ๆ ก็ไม่มีใคร perfect